ที่ทำไปแล้วได้อะไรก็คือว่าเราก็ได้ความสุขจากเด็ก แล้วก็ เด็กเขาก็มีความสุขกับเรานะ
อืม
แบบว่า เขาเหมือนแบบไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเงี้ย เขามาอยู่กับพวกเพื่อนๆอะไรเงี้ย <coughs> แล้วเขาก็ มีความสุขเฮฮาเราได้เล่านิทานอะไรให้เขาฟังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรที่จะเสนอแนะเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้เด็กมันก็จะปรับเปลี่ยน ช่วงปรับเปลี่ยนรุ่นอยู่ ค่ะ
โอเคนะ
นี่น้องต่อเรื่องมา
ส้ม
ก็สานต่อ
ก็หนูก็ทำตั้งแต่สืบพ่อจากพุ่มอะค่ะ ก็จะมีเมื่อช่วงปีนี้ที่ไม่ได้ทำเพราะว่า ตอนแรกทำงานที่สถานีอนามัยบ้านเนินศาลาแต่
ครับ
ก็ไปหางานทำใหม่ที่โรงพยาบาลโกกพระก็เลยห่างจากน้องๆไป แต่ที่ได้ไม่ใช่ได้กับเด็กได้กับตัวหนูด้วย
อืม
จากที่หนูทำตั้งแต่อายุ 15 ค่ะ ก็มาเป็นพี่เลี้ยงก่อน แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นครู เป็นเพื่อนเล่นอยู่บ้านเฉยๆก็ยังดีกว่า ไปออกไปเล่นที่อื่นก็เลยมาอยู่กับน้องๆน้องได้
อืม
เรียนรู้จากเรา เรามีกิจกรรมดีๆมาสอนน้อง บางครั้งน้องก็สอนเรา พี่ส้ม เวลายิงนกอะต้องทำแบบนี้นะ
อืม
อะ ต้องทำแบบไหน พี่ยันก็จะพาไปขึ้นเขาเอาลูกกระสุนใส่เอาเมล็ดใส่ลูกกระสุนยิง เพื่อปลูกต้นไม้อีกอย่างหนึ่งซึ่ง ลูกกระสุนเป็นดินไปเจอกับดิน งอกเป็นเมล็ดพืชได้บนเขา แล้วก็ ตัวหนูก็เองก็จะได้ ความ กล้าหาญเป็นคนกล้าแสดงออก กล้าพูดกล้าทำกล้าคิด กล้าที่จะเสนอแนะ กล้าที่จะตอบคำถาม ได้หลาย ๆ อย่างกับน้องอะค่ะ น้องช่วยเราได้เยอะเลย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้งานที่ดีขึ้น
อืม
เนื่องจากเรามีกิจกรรมเสริม แบบถ้าเราไปทำเราไม่กล้าพูดเราก็ไม่ได้งานที่เราทำอยู่ ปัจจุบันก็อยู่ห้องประชาสัมพันธ์
อืม
ถ้าไม่กล้าพูดก็ทำไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวนี้อยู่ประชาสัมพันธ์อืม
ค่ะ
พูดมากไป
อ่ะ
ไม่กล้าพูดก็ทำไม่ได้จริงๆ
เขาได้ฝึกฝนการพูด อย่างส้มเนี่ยผมเห็นในชาเลยฝึกฝนการพูดแล้ว
พูดมากไหม ได้ประชาสัมพันธ์
ตอนแรกเขาเริ่มไปเอามาประยุกต์ใช้เรื่องงานเนี่ยเขาไปทำงานที่โรงพยาบาลโกกพระเดิมเขาไปอยู่เป็นห้องคลอด แต่ด้วยความที่เขาอัธยาศัยดีเป็นคนชอบพูดยังไงไม่รู้เขาก็ให้ย้ายแผนกไปอยู่ห้องประชาสัมพันธ์
และล่าสุด
ไปเป็นคนประชาสัมพันธ์คอยประชาสัมพันธ์คอยรับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ตำแหน่งใหม่
ได้
ซึ่ง
และล่าสุดได้รางวัล ต้องการบอกว่าหนูทำได้อะไรอย่างนี้
อืม ดีฮะเก่ง
ซึ่งจริงๆแล้วหัวใจของหนูมองเสาเนี่ยหนูอยากได้เด็กที่ขึ้นมาแบบนี้
ครับ ผมให้ข้อเสนอแนะนิดนึงนะอย่างที่เมื่อกี้ครูขมิ้นพูด